นักเรียนนายสิบเหล่าแพทย์จังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดงานพบปะสังสรรค์รวมรุ่นพญานาคคืนถิ่นรุ่น 13/23 ครับ เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 30 เมษายน 2559 พันตรีมงคลหว่างพัฒน์ได้เป็นประธานนักเรียนนายสิบเหล่าแพทย์จังหวัดลพบุรีรุ่น 13/23 ร่วมพบปะสังสรรค์ในงานพญานาคคืนถิ่น ที่กองพันนักเรียนนายสิบโรงพยาบาลอนันทมหิดล ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โรงเรียนนายสิบเสนารักษ์ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2479 โดยดำริของนายแพทย์ใหญ่ทหารบกคือ พันเอกพระสายเวชวิสิทธิ์ ได้เปิดรับผู้ที่มีความรู้ตั้งแต่ชั้นม.6 ขึ้นไป เข้ารับการศึกษา โดยวางหลักสูตรการศึกษา 3 ปี เป็นหลักสูตรเดียวกับวิชาพยาบาลแห่งศิริราชพยาบาล เว้นแต่ไม่มีวิชาผดุงครรภ์ได้เสริมการฝึกท่าทหารราบ ฝึกการใช้เปลและฝึกภาคสนาม ได้ทำการฝึกอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในการพบปะสังสรรค์นักเรียนนายสิบเหล่าแพทย์ พญานาคคืนถิ่นรุ่น 13/23 ครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรก ได้มีนักเรียนที่จบออกไปรับใช้ประเทศชาติ กระจายอยู่ทั่วประเทศ ในการพบปะสังสรรค์นักเรียนนายสิบเหล่าแพทย์พญานาคคืนถิ่น รุ่น 13/23 ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรก ได้มีนักเรียนที่จบออกไปรับใช้ประเทศชาติ กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ได้กลับมาพบปะสังสรรค์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก สร้างความประทับใจและความอบอุ่นทีเดียวครับ